จากแดดฮ้อนเจ้าเสาะหาห่ม
กำลังหาร่ม
เออไปเลยครับไปเลยเนี่ย
คนนี่ได้ก็เจ้าที่เป็นอันนี้นี่เปิดคนก็
อืมลงของก่อนนะ
เออจัดของเลย
ไปเด้อซาลาเปามาแล้ว มีจีบหมูจีบกุ้งครับ อันนี้จีบหมูอันนี้จีบกุ้งครับน่ากิน ขายไม่แพงครับ
เฮ้
สามชิ้นยี่สิบครับ
วางนี่ก่อน
นี่สุกแล้วครับ สามสิบบาท
เป็นแฮมเบอร์เกอร์เป็นนั่นน่ะ อันนี้ต้องเป็นแฮมเบอร์เกอร์เป็นไอ
แล้วก็ไม่ดีเท่าไหร่ รูปมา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 ใครจะถ่ายด้วยมาโอ้ยแฟนคลับก็นี่โอ้ยไม่กลัว
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ยิงใหญ่ยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เออน่ารักมามาเรามาใกล้กันเรามามา เออเราพิทักษ์ลูกด้วยกันอ่ะ
ยิ้มด้วยยิ้ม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 
โอเค เก่งมากตบมือให้หน่อย ไปเดอร์แมนเขาเคยดูเนาะ ตรงนี้ก็ได้นะเห็นไหม นี้เปาฮ่องเต้อร่อยมากๆคนไม่ต่อราคาเลย
ชิ้นละเท่าไหร่
ขายสามสิบบาทครับ
อ่ะ
ครับ หมูสับไข่เค็ม
อ่ะติดป้าย
อันนี้พิเศษ
ปึ๊บ โอเค
ก่อนหน้านั้นมีอาชีพค้าของเก่าแต่เพิ่นค้าของเก่ามัน มันก็ ลูกชายมีไอเดียว่าพ่อ ช่วงนี้มันเกี่ยวข้าวใช่ไหม ไม่มีอะไรทำ ขายซาลาเปาดีไหมพ่อวะ เออ ขายพ่อจะขายได้ไงพ่อหน้าตาไม่ดีพ่ออยากอายเดี๋ยวลูกซื้อชุดสไปเดอร์แมนให้พ่อให้เป็นเพื่อนแม่ขาย ตัวเองแหละ รู้สึกมันจะไม่ค่อย work แต่ไม่ได้ใส่ชุดนี้นะยังไม่กล้า
ครับ
แต่พอมีวันหนึ่ง ไปงานข้าวสลากวันแรกนะว่าเอาไปเท่าไหร่ ขายหมดเกลี้ยงเอาตายแล้วเอามาน้อยเกินไปนะไม่คิดไม่ฝันว่าจะขายดีขนาดขนาดขายก็
อ่ะ
จะพยายามขายตามป้ายนี่ครับตามที่ที่มี
อ่าราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ราคา เดี๋ยวนี้ไซส์เล็กเราไม่ได้สั่งเนาะ
อยู่อยู่อยู่ในเอออยู่นะอยู่นะ
ส่วนมากมันจีราคาเริ่มต้นที่ ห้าบาทครับ
ครับ
ห้าบาทอาจจะเป็นอืม แต่หลักๆมันก็จะมี สิบห้ายี่สิบครับหลักๆครับมันจะเป็นลูกใหญ่ไซส์ใหญ่
ครับ
ลูกเล็กไม่ได้สั่งมา